ที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสงคราม ซึ่งนั่นก็หมายความว่าองค์หญิงต้องการที่จะให้เขานั้นอยู่เฉยๆ และเขาจะไม่ถูกนับว่าเข้าร่วมสงคราม องค์หญิงก็บอก เธอนั้นไม่อยากจะเสียเมืองจริงๆ ฟรีโอก็ถาม และไม่คิดว่าเขาจะเอาข้อมูลนี้ไปบอกกับจอมมารอย่างนั้นหรอ องค์หญิงก็บอก ที่เธอบอกข้อมูลสำคัญกับฟรีโอแบบนี้ เพราะเธอนั้นเชื่อใจฟรีโอมาก ขอเพียงแค่เวลานี้ให้เธอยืมพลังหน่อยเถอะ ตัดมาทางด้านผู้กล้า ในตอนนี้ผู้กล้าก็ได้ถูกตามล่าฆ่าหัว ยูสะที่เห็นแบบนั้นก็เสียใจ ผู้กล้าก็บอกยังไม่ถึงเวลาที่เราจะโดนจับ ฉันจะกลับไปเป็นผู้กล้าอีกครั้ง ผู้กล้านั้นก็ไม่อยากจะเชื่อว่ายูสะจะตามมาไกลถึงขนาดนี้ ยูสะก็บอกคุณเองก็เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าหากไม่มีฉันก็คงจะหนีได้ง่ายกว่านี้ใช่ไหมล่ะ ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่นั้น ก็มีแมงมุมตัวหนึ่งพ่นใยจับตัวทั้งสองคนเอาไว้ ซึ่งนั่นก็เป็นฝีมือของสาวแว่น ตัดมาในตอนกลางคืน ฟรีโอก็ได้นอนคิดถึงคำขอขององค์หญิง ริทที่เห็นฟรีโอทำหน้าเครียด เธอก็เลยลุกมานอนด้วย ฟรีโอก็บอก ที่จริงเขานั้นไม่ชอบการต่อสู้เลย แต่ในเมื่อมีเมืองที่ได้รับความเสียหายแบบนี้